โรงเรียนบ้านห้วยค้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการกชพร พลศักดิ์ขวา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 8 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 53 คน โรงเรียนบ้านห้วยค้อได้มีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ 2 ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ จัดทำโครงการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาคุณภาพเด็กและผู้เรียน และจุดเน้นที่ 9 โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ มีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรม สวดมนต์ไหว้พระสุดสัปดาห์ และกิจกรรมโครงงานคุณธรรม โดยมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ 2. โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา ผู้บริหาร ครูและบุคลากร ร่วมกันประชุมค้นหาสาเหตุของปัญหา ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC นักเรียนแต่ละชั้นเรียนร่วมกันค้นหาสาเหตุของปัญหา 3. โรงเรียนมีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม ดำเนินการจัดกิจกรรมค่ายยุวทูตความดี มีคุณธรรมนำชีวิต โดยได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูสุจิตสมานคุณ เจ้าคณะตำบลบ้านพร้าว เป็นผู้สอนศีลธรรมในโรงเรียน 4. โรงเรียนจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ดำเนินการจัดทำโครงงานคุณธรรมในทุกห้องเรียน 5. นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรม สวดมนต์ไหว้พระสุดสัปดาห์ และกิจกรรมโครงงานคุณธรรม โดยมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง 6. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ดำเนินการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านโครงงานทุกระดับชั้น 7. มีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียนดังนี้ โครงงานยิ้มง่ายไหว้สวยพร้อมด้วยคุณธรรม ของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และนักเรียนชั้นอนุบาล 3 โครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงงานภูมิใจความเป็นไทยใส่ใจวันสำคัญ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานออมเงินวันละนิด ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 8. โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย มีสถานที่ในการปลูกฝังปฏิบัติด้านคุณธรรม ดำเนินการติดป้ายพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัส เพื่อเตือนใจให้นักเรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี 9. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านห้วยค้อ คุณธรรมเป้าหมาย ความพอเพียง พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผู้บริหาร ครู ใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันหมดถาด รู้จักออมเงินทั้งในและนอกโรงเรียน ความกตัญญู ผู้บริหารและครู จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นักเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้อาวุโส ความซื่อสัตย์สุจริต ผู้บริหาร ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงต่อเวลาและเต็มเวลา บริหารงานด้วยความโปร่งใส ครูเอาใจใส่ในการจัดการเรียนการสอน ดูแลผู้เรียนอย่างใกล้ชิด นักเรียนไม่ลอกการบ้านและข้อสอบของเพื่อน ไม่เอาของผู้อื่นมาเป็นของของตน ความรับผิดชอบ ผู้บริหาร นิเทศการจัดการเรียนการสอนตามกำหนดการ ครู เตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ประกอบการสอน นักเรียนส่งงานตรงเวลา อุดมการณ์คุณธรรม ผู้บริหารมีอิทธิบาทสี่และพรหมวิหารสี่ ครูยึดหลักพรหมวิหารสี่ นักเรียนยึดหลักมัชฌิมาปฏิปทา ผลการดำเนินงาน 1. ผู้เรียนมีความพอเพียง มีทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ผู้เรียนมีความกตัญญู มีสัมมาคารวะ ยิ้มง่าย ไหว้สวย 3. ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ ส่งการบ้านและงานที่ครูมอบหมาย ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนที่ได้รับมอบหมาย 4. ผู้เรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ลอกการบ้านและข้อสอบของเพื่อน 5. ผู้เรียนมีอุดมการณ์คุณธรรม รู้จักการออมเงินและการใช้จ่ายอย่างประหยัด ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ หลักการบริหารที่ได้ศึกษา เพื่อสร้างเป็นรูปแบบการดำเนินกิจกรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ คือ สร้างเสริมคุณธรรม โดยใช้บันไดก้าวขั้นสู่ความพอเพียง ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนานักเรียน ครู และผู้บริหาร ให้มีคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณลักษณะโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน มีการวางแผนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ครูมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาบริเวณโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่นน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้